สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับ รายการฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ รอเอกวัฒน์ ทางช่อง YouTube ช่องสรนันท์เนี่ยนะครับ ตอนที่เก้าสิบสี่จบลงตรงที่พี่ออสเขาเล่าถึงตอนที่เขาไป เรียนต่อที่ประเทศอังกฤษตอนนั้นพี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชายังไม่ตายยังไม่เสียชีวิต คือในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เขาไปวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปรากฏว่าพอไปถึงสนามบินฮิทโธร ของลอนดอนเนี่ยนะครับ ไอ้เครื่องบินเนี่ยมันลงไม่ได้อย่างที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบคร่าวๆว่าถ้าใครจะไป อังกฤษ ใน เดือน พฤศจิกาธันวามกราหรือบางทีเลยไปถึงกุมภาด้วยซ้ำไปจะไปเจออากาศที่มันตกอยู่ตลอดเวลาคำว่าอากาศตกก็คือหมายความว่าบางวันมันมีพายุมีฝนและบางทีก็มีหิมะตกอย่างไร้เหตุผล ตกจริงๆนะฮะวันนั้นเนี่ยพี่ออสนั่งเครื่อง เค แอล เอ็ม ไปเนี่ย ปรากฏว่าพอไปถึงสนามบินฮิทโธรเนี่ยมันลงไม่ได้ นักบินได้บิน วน ชมประเทศอังกฤษอยู่นาน สี่สิบห้า นาที ซึ่งผู้โดยสารไม่รู้นะ คิดว่ายังไม่ถึง แต่ปรากฏว่าน้ำมันใกล้หมดกัปตันก็เลยประกาศ ตัดสินใจประกาศ ว่า น้ำมันเครื่องบินจะหมดแล้ว สนามบินไม่สามารถที่จะ บอกจุดที่จะลงได้ ข้างล่างหิมะแน่ๆเลย กัปตันได้สั่งให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดให้แน่น นั่งประจำที่ แล้วกัปตัน จะใช้ความชำนาญ นำเครื่องลง ก็คือหมายความว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องลง <laughs> ไอ้คำประกาศอย่างเงี้ยผมเคยอ่านในหนังสือที่จุลีโอสิริเขียนไว้นะครับ นี่ผมกำลังหาอยู่นะว่าป้าจุอยากเล่าเนี่ย มันมีหนังสืออยู่ที่ใครบ้างผมจะเอามาเล่าออกอากาศ เรื่องของป้าจุสนุกครับเดี๋ยวผมหาหนังสือไม่เจอมีคนยืมผมไปแล้วก็เอาไปเลย นะเดี๋ยวผมกำลังตามอยู่เนี่ยกำลังตามอยู่ว่าหนังสือป้าจุอยากเล่าอยู่ที่ไหน นะ เป็นเรื่องที่สนุกสนานมากทีเดียวครับ <coughs> ป้าจุบอกว่ามึงจะพูดทำไมไอ้เครื่องบินตกแล้วลงน้ำต้องทำยังไงอะไรเนี่ยคนไทยเขาถือ แต่ฝรั่งไม่ถือหรอกนะพูดเรื่องเครื่องบินตกเรื่องจะต้องจะตายเนี่ยฝรั่งไม่ถือฝรั่งไม่ถือโชคถือลางนะ ทีนี้พี่ออสบอกว่านั่งอยู่ในเครื่องเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ในเมื่อกัปตันประกาศอย่างนี้เนี่ยเงียบหมดทั้งเครื่องเลยไม่มีเสียงจอกแจกไม่มีเสียงคุยไม่มีเสียงอะไรเลย พี่ออสก็หยิบหลวงพ่อทวดที่เอาไปด้วยเนี่ย มาท่องคาถาให้หลวงปู่ช่วย นะคาถาหลวงปู่ทวดท่านจำได้ไหมล่ะ นะครับ คาถาหลวงปู่ทวดมีไม่กี่คำนะใครจำไม่ได้ก็ไปจำซะ นะโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควาแค่นี้แหละเนี่ยคือคาถาหลวงปู่ นะ พี่ออสบอกว่าท่องมันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วไม่รู้ว่ากี่เที่ยว ผู้โดยสารเงียบหมดเงียบจนน่ากลัว ในที่สุดล้อเครื่องบิน เค แอล เอ็ม เนี่ย ก็ลงกระทบกับพื้น พี่ออสบอกว่านึกว่าตายแล้วเพราะว่า มันกระแทกดังมาก ผมเคยนั่งเครื่องบินในจำเที่ยวไม่ได้แล้วว่ากี่สิบเที่ยวนะครับ กัปตันที่ ขับเครื่องบินแล้วเก่งที่สุดคือลงเนี่ย เกือบจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปเลยเนี่ยคือกัปตันการบินไทย เสียอย่างเดียวว่า นักบินดีๆคนขับดีๆ ไม่น่าเจ๊งนะครับ พี่ออฟบอกว่าวันนั้นรู้สึกเหมือนเครื่องจะหมุน คือลำเครื่องบินจะหมุน ทุกคนภายในเครื่องนั่งติดกับเก้าอี้แน่นไปตามแรงเหวี่ยง แต่ว่าเครื่องก็หยุดลงได้ ทุกคน ถูกปล่อยลงทางบันไดยาง ท่านนึกบันไดยางเครื่องบินออกไหมครับไม่มีขั้นนะครับที่ต้องลื่นลงไปเหมือนไอ้ที่สไลด์อย่างนั้นนะ ผู้เขียนเหลียวกลับไปมองเห็นตัวเครื่องบินเอียงกระเท่เล่ออกไปนอกรันเวย์ โดยรอบ มี หมอกหนาทึบคลุมอยู่นั่นไง ผู้เขียนจึงมั่นใจว่าหากขอหลวงปู่กลับมาเผาพิเชษหลวงปู่จะคุ้มครอง ในขณะเดียวกันก็ขอให้วิญญาณของพิเชษช่วยปกป้องคุ้มครองตัวเองด้วย พี่ออสกำลังจะกลับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งในเดือนมกราคม ก่อนวันเผาพิเชษสองวันนะครับ วันเดินทางกลับกรุงเทพผู้เขียนนิมนต์หลวงปู่ทวดเช่นเดิม หลวงปู่ไม่ค่อยได้หยุดเหมือนกันนะ ก่อนเวลาขึ้นเครื่องทัศนวิสัยไม่ดีอีก แต่เครื่องที่ผู้เขียน นั่งไปนั้นสามารถเหินขึ้นได้เนื่องจากฟ้าเปิดชั่วคราว จากนั้นแวะลงที่อัมสเตอร์ดัม ทัศนวิสัยที่อัมสเตอร์ดัมที่สนามบินอัมสเตอร์ดัมก็ยังใช้ได้ บินจากอัมสเตอร์ดัม อีกประมาณสิบห้านาที กัปตันก็ประกาศว่าเป็นที่น่ายินดีที่เครื่องของเราหลุดพ้นได้เพียงลำเดียว นอกจากนั้นออกจากอัมสเตอร์ดัมไม่ได้เลย เพราะว่าอากาศปิด อย่างที่ผมผมไม่รู้ผมใช้ศัพท์ถูกหรือเปล่านะว่าอากาศปิดอากาศเปิดนะ คือพี่ออสบอกว่ามีเครื่อง ที่พี่ออสนั่งอยู่เนี่ยเครื่องเดียวที่ ที่ขึ้นมาได้แล้วนอกนั้นเขาไม่ให้ขึ้นเลยนะ ถ้าเขาไม่ให้ขึ้นขึ้นไปเนี่ย ตกนะครับ เครื่องบินนะครับไม่ใช่แท็กซี่จะได้แหกด่านได้ ผู้เขียนมาถึงกรุงเทพอย่างเงียบเชียบ เจ้าหน้าที่ที่สนามบินที่เห็นผู้เขียน เดินทางเข้าประเทศต่างก็โจทย์ขานกันซุบซิบกันว่า คนนี้ใช่คุณกิ่งดาวดารณีเมียมิตรชัยบัญชาไหม ครั้นกลับถึงบ้าน ก็มีอันต้องหลบนักข่าวหนังสือพิมพ์ที่รู้ข่าวการกลับมาแล้ว ซึ่งไปดักรอพี่ออสที่หน้าบ้าน เนื่องจากยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์จึงต้องหลบนักข่าวไปก่อน และที่มารออยู่พี่ออสก็ได้ขอโทษไปแล้วว่าเอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่งานแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นไม่ขอพูดไม่ขอให้สัมภาษณ์ ในคืนวันจันทร์ ผู้เขียนไปงานสวดศพวันสุดท้ายของพี่เชษฐ์ พบป้าก็คือแม่ของพี่เชษฐ์ น้องๆหลานๆของพี่เชษฐ์รวมทั้งคุณชาญชัย โชติโชตกูลนี่แหละครับเพื่อนสนิทที่รู้เรื่องส่วนตัวของพี่เชษฐ์ทุกเรื่อง รวมทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทองของ พี่เชษฐ์ คุณชาญชัยได้มานั่งเป็นเพื่อนผู้เขียนซึ่งร้องไห้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันกับป้าคือแม่ของพี่เชษฐ์ ขากลับประชาชนเกิดจำพี่ออสขึ้นมาได้ ความโกลาหลจึงเกิดขึ้นเพราะต่างตะโกนชื่อผู้เขียน เจ้าหน้าที่วัดและเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องช่วยกันกันผู้คนให้ผู้เขียนขึ้นรถกลับบ้านได้ แต่คืนนั้นเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆหากเทียบกับคลื่นประชาชนในวันรุ่งขึ้น เป็นเหตุให้พระองค์ชายเล็กส่งให้ย้าย ไป มีพิธีที่วัดเทพศิรินทราวาส จากรถไปถึงเมรุ ผู้เขียนอยู่ในความคุ้มครองของเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงสิบนายด้วยกัน แต่ถูกบีบจนประชาชนเอื้อมเข้ามาจนถึง ดึงผมดึงแขนดึงเสื้อขาดติดมือไป หัวแหวนซึ่งเป็นนิล หลุดตกหายไป รองเท้าแทบจะรักษาไว้ไม่ได้ พี่ออสบอกว่าเป็นสภาพบรรยากาศที่น่ากลัวมาก ผมเคยเล่าแล้วว่าผมเคยพาคุณ สุพรรษา คุณวิยดา คุณนวรัตน์ไปงานวัดช่องลมที่อัมพวา แล้วก็คุณวิยดา หรือคุณ นันทิดาหรือว่าคุณอรคุณสุพรรษาไม่รู้ละ ส่งมือไปให้ประชาชนเขาจับอยู่ที่หน้าเวที แล้วก็ดึงหัวทิ่มลงไปแล้วก็ลูดแหวนเกือบหลุด ไม่รู้เขา เขารักชอบหรือว่าเขามีเจตนาแฝงหรือว่ามันมีมิจฉาชีพปนเข้ามาอยู่ก็ไม่รู้นะ บรรยากาศแบบนี้มันจะเกิดขึ้นโดยที่ คนที่เป็นดาราเนี่ยเขาถึงกลัว บางทีรถลาเนี่ยนั่งไปบางทีเนี่ยเขาไม่เปิดทางให้บางทีโดนขูดโดนอะไรต่ออะไรหมดเลย เป็นอย่างนี้จริงๆพอดาราเข้าไปด่าไปว่าเข้าไปอะไรเข้า ก็กลายเป็นว่ายิงจองหองไอ้นักข่าวก็ไปเขียนตามนั้น มันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อ่ะถ้ามันอยู่ในเหตุการณ์มันจะรู้ว่าเป็นยังไง ผมอยู่ในบรรยากาศอย่างเงี้ยตอนที่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณสรพงษ์แล้วก็ ดูแลพวกดาราทั้งหลายแหละที่เราเชิญไปในงาน นะนี่ก็เล่าผสม <coughs> กับบรรยากาศที่พี่ออสไปเจอใน งานพระราชทานเพลิงศพของคุณมิตรชัยบัญชา พี่ออสได้เล่าต่อไปว่าไฟพระราชทาน มาถึงวัดประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาแต่ไม่สามารถ ที่จะเคลื่อน รถเข้ามาสู่เมรุได้ เนื่องจากประชาชนเริ่มเบียดเสียดเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ ศพบนแท่น ถูกกระแทกจนโงนเงนโลงแทบจะหล่น ในที่สุดพระองค์ชายเล็กก็ทรงรับสั่งให้โฆษกประกาศว่า จะ เผาเวลาสี่ทุ่ม ให้ทุกคนออกไปก่อนแล้วกลับเข้ามาใหม่ นั่นแหละประชาชนค่อยสลายตัว ปล่อยให้ศพพิเชษอยู่อย่างสงบต่อไป นี่คือนี่คือความอลหม่าน แม้กระทั่งจะเผาแล้วนะ พี่ออสกับพี่หมู ภรรยาของครูรังสีทัศนพยัคฆ์ และน้องสาว ถือโอกาสไปตั้งหลักที่คิงซาว คิงซาวนี่เป็นห้องบันทึกเสียงนะครับอยู่ที่ถนนเพชรบุรี ซึ่งเป็นห้องอัดเสียงของคุณอำนาจสอนอินศาสตร์หรือที่ เขาใช้ชื่อว่าดุยแล้วก็ผมเรียกว่าพี่ดุยตลอดเวลานะครับ หรือพี่ดุยนี่ก็เป็นนักพากย์มาก่อนนามพากย์ของพี่ดุยก็คือดุยณบางน้อยและพากย์คู่กับแฟนของเขาตอนนั้นก็คือพี่ดารณีณ วังอิน นะฮะใช้นามพากย์ว่าดารณี สองคนไปพากย์ด้วยกันเนี่ยโอ้โหสนุกสนานมากทั้งพากย์หนังลงอัดลงไปในเป็นเสียงในฟิล์มไปพากย์ที่โรงไม่รู้ไปเคยไปหรือเปล่านะจะใช้นามพากย์ว่าขุนแผนดารณีคู่กัน ซึ่งพี่ดุยเนี่ยก็สนิทสนมกับพี่เชษฐ์ และพี่ออสเป็นอย่างดี เมื่อกินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยประมาณสองทุ่ม ผู้เขียนเป็นคนเดียวที่เริ่มหงุดหงิดอยากจะกลับไปที่วัด รู้สึกอยากกลับไปที่วัด ในที่สุดพี่หมู เนี่ยก็คือภรรยาของคุณรังสีทนรำคาญไม่ไหว พี่หมูก็เลยบอกว่า เอาเอาไปไปเถอะไปไปเถอะเมียเขาอยากไปวัดไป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 ก็ไป สงสัยจะนัดกันไว้ละมั้งเนี่ย พี่หมูพูดกระแทก แต่ ให้เป็นติดตลก แล้วทั้งหมดก็พากันขึ้นรถกลับไปวัดเทพศิรินทร์อีกครั้งหนึ่ง ขณะลงจากรถผู้เขียนใจหายวาบ ปรากฏว่า ศพพี่เชษฐ์ ไม่ได้ตั้งอยู่ที่เดิม ประตูทุกบานรอบเตาเผา ปิดหมด ผู้เขียนเดาว่า วัดเขาคงเผาศพ พี่เชษฐ์ไปเรียบร้อยแล้ว จึงรู้สึกเจ็บใจว่าอุตส่าห์บินกลับจากอังกฤษ เพื่อวางดอกไม้จันทน์ และขออโหสิกรรมเป็นครั้งสุดท้าย ยังพลาดได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ เท้าเร็วเท่าความคิด พี่ออสลงจากรถวิ่งตรงไปที่เมรุ ตบประตูที่เมรุนั้นถี่ยิบปากก็ร้องเรียก เปิดประตูด้วยค่ะเปิดประตูด้วยใครอยู่ข้างในเปิดด้วย นี่กิ่งดาวขอเข้าไปหน่อยค่ะ เออ เขาเผาไปแล้วหรือเขายังไง คงต้องเอาไว้ในตอนหน้าถึงจะกลับมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังใหม่ อย่าเพิ่งหมั่นไส้กันนะครับ เพราะว่าเวลามันหมดตรงนี้พอดี ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ ร.เอกวัฒน์ลาท่านก่อนวันนี้ติดตามรับฟังในตอนต่อไปได้สวัสดีครับ